เห็นไหมธงชาติไทยอ๋อ <laughs> พี่พิธีสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นเมนูใหม่ด้วยนะครับ
เป็นเมนูไหนด้วย
เมนูพิเศษเดี๋ยวจะขายตอนเย็นตอนเย็นขายกับเบียร์ไทยหรือไวน์อย่างนี้นะ
โอเค เออไม่ได้ อืม อืมเราจะเราจะมึนที่ไทยแล้วครับโอ้โห
ไม่กินเบียร์เกาหลีเลยครับ ไม่อร่อย
สดชื่น
เบียร์ไทยจริงๆส้มตำนี้เป็นเหมาะสมกับเราที่สุด
ยังจะเป็นกระเทย
อ๋อ
ไหวไหมครับเนี่ยอันนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ก็มีเยอะแยะนะครับที่ไทยก็เหมือนกันเลยสำหรับผมนะครับผมไม่ไหว
ผมไม่ไหวเหมือนกันครับมันชนะลูกได้เหรอ
มันยอมไม่ได้อ่ะมันไม่ไหวอ่ะเต้ สวัสดีครับทุกคนลุงยูเกาหลีนะครับสบายดีไหมครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมกำลังจะไปร้านอาหารไทยนะครับ คือทุกคนจำได้ไหมครับว่าเอ่อครั้งที่แล้วผมเคยไปร้านหมูกระทะที่ข้างนำนะครับร้านชื่อว่าคิงหมูกระทะผมได้เจอเจ้าของร้านเป็นคนเกาหลีที่พูดภาษาไทยได้โอ้โหพูดเก่งมากๆเลยนะครับพี่ปีตี้จำได้ไหมครับทุกคน
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ
โอ้
คือที่นี่คือ
โอ้
ร้านหมูกะร้าน หมูกระทะที่ในโซล
โอ้ โอ้
นะครับภาษาไทยได้นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โอ้ หลังจากนั้นก็ผมก็คุยกับพี่ปีติตลอดอ๋อพี่ปีติบอกว่าตอนนี้เขาก็เปิดร้านใหม่แล้วที่ไหนที่เค้กข้างหน้าเหมือนกันเลยก็เลยพี่ปีติชวนผมไปก็เลยผมกำลังจะไปอยู่นะครับ ถึงแล้วทุกคนจริงๆแล้วเออหาร้านไม่ยากมากเลยเพราะว่าดูสิทุกคนเห็นไหมธงชาติไทยเห็นไหมครับโอ้โห ป้ายใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โหเห็นแบบนี้ก็รู้ว่าเออมีร้านอาหารไทยแน่นอน เห็นไหมครับธงชาติไทย เขียนว่าไทยแฟมิลี่นะครับไทยแฟมิลี่เห็นป้ายสีชมพูไหมครับสีชมพูชมพู ร้านชื่อว่าไทยแฟมิลี่นะครับ
Getting closer every day. Won't stop believing till I see myself where I need to be.
อ๋อ <laughs> พี่พิธีสวัสดีครับสวัสดีครับ
안녕하세요 สวัสดีครับ
เออไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับโห
Getting closer every day.
โอเคทุกคนถึงร้านแล้วนะครับร้านไทยแฟมิลี่ที่ความเบสาขาใหม่นะครับสาขาใหม่โห น่ารักน่ารักมากเลย โอ้โหเมนูดูสิครับทุกคนมีทุกอย่างเลยเนาะนี่ไอ้ดูก่อนนี่มีแรงเสบด้วยปูปลาปองคลีผัดไทย ผักกะเพราต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูเมนูแนะนำนะครับเครื่องดื่มก็มีทุกอย่างเลยนะครับช้างสิงห์ลีโอ นู่นนี่นั่นเออเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับโอ้โห
ยุ่งครับยุ่งมากเรื่องเรื่องครอบครัว
ยุ่งมากใช่ไหมครับ
อาทิตย์นี้คลอดลูก
<laughs> สบายดีไหมครับ เอา
คนที่สาม
เอาจริงเหรอครับ โอ้โห เนี่ยครั้งที่แล้วผมไปหาพีพีตีแล้วพี่พีตีบอกว่าเออเพิ่งคลอดลูกคนที่สอง น้องดาราใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว ไม่ได้เจอกันมานานมากโอ้แล้ววันนี้มีคนที่สามแล้ว
วันนี้วันนี้วันจันทร์วันเสาร์ไปคลอดลูกครับคนที่สาม
โอ้โห จริงๆแล้วผมเคยไปไทยแฟมิลี่ที่แถวแถวคือมหาวิทยาลัยโซลด้วยแล้วก็เคยไปที่ร้านหมูกระทะที่คิงหมูกระทะที่ข้างน้ำนะครับแล้วตอนนั้นก็ผมก็เจอพีพีตีโดยบังเอิญมากเลย <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เออแล้วหลังจากนั้นก็ผมบอกเลยว่าเราก็คุยกันบ่อยๆแล้วพี่พีตีวันนี้ก็พี่พีตีก็ชวนผมมากินด้วยกันนะครับอันนี้เป็นสาขาใหม่ใช่ไหมครับไทยแฟมิลี่
ใช่ครับ สาขาสองไทยแฟมิลี่
สาขาใหม่ สาขาสอง นี่ก็อยู่ที่ข้างน้ำ ใช่ไหมครับ
ก็ข้างๆทางนั้นเรียกว่าอะไรนะเออ
ข้างๆ <laughs> มาที่นี่มายังไงล่ะครับจริงๆแล้วผมก็มาโดยรถเมล์
ตอนนี้ผมก็นั่งรถเมล์มามันมีมีที่จอดรถแล้วแต่ว่า
นั่งรถเมล์มา ครับ
แต่ว่ามีรถเต็มตลอดเพราะว่าข้างบนดึกนี้มีคนใช้เต็มอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยผมก็มา เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็ขับรถมามันธรรมดารถเมล์นั่งรถเมล์มา
ขับรถมาธรรมดาก็รถเมล์มาแถวนี้ไม่มีรถไฟใต้ดินใช่ไหมครับ
ม
มีคูบัมโพ
ี คูบัมพุกับทุ่งจักรครับแต่ว่ารถเมล์สะดวกกว่า
ธงจักร เออรถเมล์สะดวกกว่าถ้าใครใครอยากจะมาที่นี่ก็ลองลองดูนะครับคือต้องลงที่คูบัมโพหรือว่าธงจักรสถานีรถไฟนะครับ
ใช่ครับใช่
วันนี้โอ้โห พี่ปิติเตรียมให้หมดเลยนะครับดูสิทุกคนโอ้โห อาหารสุดยอดนี่แรงเสบ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแรงเซฟ
แล้ว ตำถาด
ตำถาดครอบครัวไทยร้านแฟมิลี่สไตล์ร้านไทยแฟมิลี่
ใช่ไหมครับตำถาด โอ้โห โอเคครับแล้วไข่ลูกเขย
ไทยลูกเคย
เออแล้วนี่เป็นต้มยำ
ก๋วยจับยวน
อ่าก๋วยจับยวน
ส่วนใหญ่ไม่มีในเกาหลีนะครับตอนนี้เออ
เออใช่ ผมไม่เคยเห็นเป็นเมนูนี้
อืม
ที่ร้านอาหารไทยนะครับในเกาหลีเลยไม่ค่อยเห็นเลยแล้วแรงเซฟก็กำลังคิดกันอยู่
ใช่ครับใช่
ใช่ไปร้านไหนก็มีเลยนะครับเนี่ยเราก็ไข่ลูกเขยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เนาะไม่มีครับส่วนใหญ่
ใช่อันเนี้ยผมชอบมากนะครับไข่ลูกเขยชอบมากอันนี้ก็ชอบมากเออชอบหมดเลยเออ โอเค พี่พี่ดีแนะนำเอาอะไรให้กินก่อน
เร่งเสร็จนะครับ
เร่งเสพ
อยากให้ชิมเพราะว่าเคยอยู่ที่ไทยนานมากรสชาติด้วยว่าอร่อยบ้างไหมอย่างนี้เพราะว่าเป็นเมนูใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ เมนูไหนด้วย
เมนูพิเศษเดี๋ยวจะขายตอนเย็น
อืมตอนนี้ไม่ขาย
ตอนเที่ยงไม่ขาย อืม
เออตอนเย็นขายอย่างเดียว
ตอนเย็นขายกับเบียร์ไทยหรือไวน์อย่างนี้นะครับ
โอเค เออแบบได้ โหใหญ่มากอ่ะโอ้โห ที่จริงเมนูนี้ดังเพราะรายการเกาหลี ใช่ไหมครับมีพิธีกรคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงชื่อชอนยมูเขาก็เออชอบกินอันเนี้ยแล้วผู้ชมเกาหลีก็เขาก็อยากรู้ว่าเมนูนี้คืออะไรแล้วเขาบอกว่าเป็นเมนูเมนูของไทยส่วนใหญ่คนเกาหลีเห็นเมนูนี้เขาคิดว่าอาจจะเออรสชาติอาจจะคล้ายๆกับคำจากทาง
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่
ต่างกันมาก
ต่างกันมาก
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนที่ผมกินเมนูนี้ครั้งแรกอะผมก็ตกใจเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเออรสชาตินี้อาจจะมันคล้ายๆกับมันซุปกระดูกหมูแต่จริงๆแล้วรสชาติมันเปรี้ยวใช่ไหมครับคนเกาหลีบางคนน่าจะเออตกใจแน่นอนนะครับ
อืม ตอนแรกชิมแล้วที่ไหนนะตลาดรถไฟอะไรประมาณนี้
ถ้ารถไฟเออ
โอ้ อร่อยมากอยากขายเออ่แต่ว่ามันกลัวเหมาะสมกับคนเกาหลีไหมอะไรอย่างนี้แค่นั้นเออแต่ตอนนี้
โอ้ <laughs> ใช ใช่ครับใช่รสชาติ
ดังมาก
ใช่ดังมากโอ้โหไปไหนก็เออทุกคนก็ชอบกินเลยเดี๋ยวชิมกันนะครับอืม
อืม อืม
อืม หมูนุ่มอยู่ครับหมูนุ่มอยู่แล้วก็ ซุปอร่อย รสชาติรสชาติมันที่ไทยแล้วครับโอ้โหบางร้านก็เขาจะกลัวกลัวว่ารสชาติอันนี้ไม่ถูกปากคนเกาหลีหรือเปล่าแล้วก็ทำให้เออรสเปรี้ยวน้อยลงแต่อันนี้ไม่ใช่อร่อยมาก
อืม
แซ่บๆเลยนะครับแซ่บเลย อืม เนี่ยต้องต้องเปรี้ยวเผ็ดประมาณนี้ถึงจะได้มันสดชื่นนะครับรู้สึกสดชื่นตอนนี้คนเกาหลีสั่งเมนูนี้เยอะใช่ไหมครับพี่ปีดี
ก็เยอะขึ้นนะครับเพราะว่า
เยอะขึ้น
เขาก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายลองชิม แล้วปุ๊บโอ้สั่งโซจู สั่งเบียร์เพิ่มอย่างนี้
กินกับเหล้า
อืม
ผมคิดว่าคนเกาหลีชอบเมนูนี้เพราะหน้าตาด้วยนะครับหน้าตาอาหารมันดูอลังการมากดูดู
อืม
ดูว่าโอ้โหอย่างนี้นะครับ อร่อยดี อืม ใช่ต้อง
กินกินเบียร์ได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมไม่กินเบียร์เกาหลีเลยครับ ไม่อร่อย
ไม่อร่อยมันจืด
จืดแต่แต่ไม่ไม่มีน้ำแข็งนะครับยังไม่ได้เครื่องน้ำแข็งเลย
ใช่ โอ้โห ใช่จริงๆแล้วต้องมีน้ำแข็งด้วยแต่ไม่มีน้ำแข็งขอบคุณครับ
มา ผมนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
เนี่ยของเนี่ยต้องทำงาน
ทำงาน ไม่เลี้ยงลูกมากกว่าเลี้ยงลูกมากกว่าเลี้ยงลูกมากกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับหมดแก้ว
เหมือนแก้ว
อ่าพูดเลย
สดชื่น
เฮ้ยยาไทยจริงๆ
เป็นยังไงบ้างครับ ไปเมืองไทยมา
ผมก็ อยากให้ภรรยา ก็ไปไปบ้านเกิดไง
ใช่
ประเทศของเขาภรรยาอยากไปอยากกินอะไรที่สุดอยากกินอาหารของเขาที่สุด
อันไหนครับ
มันทุกอย่างอาหารไทยก็ได้หมดเลย
แต่อ่านไทยก็มีนี่ก็มีแต่
ใช่ครับที่ที่เขาอยากไปไทยเพราะอยากกินอาหารไทย
แต่ ครับ
แท้ๆจริงๆรสชาติไทยเลยเขาก็มีความสุข
อาจจะแท้จริงๆ
หายเครียดจะได้พ่อลูกสุขภาพแข็งแรงไปมาประมาณ
อืมไม่เครียด
ประมาณสองเดือนนะครับ
ครับผม ที่จริงเมนูนี้ก็ให้กินประมาณหนึ่งครั้งสองครั้งมั้ง แฟนผมก็แนะนำให้กินเลยนะครับ
ผมกินเหล้า แล้วก็
แกแห้งแกแห้ง
แกแห้ง
<laughs> แกแห้งใช่ไหมครับ
เออนี่
เออนี่แหละ
ใส่พริกเยอะเออแกแห้งนะครับแต่ว่าอันนี้รสชาติอร่อยอร่อยเหมือนที่ไทยไม่ได้ครับวัตถุดิบไม่มีแล้ว
อ๋อจะไม่มีใช่ไหมครับ
เส้นมีแต่เส้นอย่างเดียวอันนี้เออ
มีแต่เส้นอย่างเดียว
มีเส้นอันนี้อย่างเดียว
อืมเดี๋ยวให้ดู ดูสิครับ
อืม
อืม
เส้นไม่โอเคแต่ว่า
อืม อร่อยนะครับอร่อยดีอืม
อืม
ตั้งชื่อไว้ก่อนไหมครับว่าคนที่สาม ทายินทารา
ทาอินดาราทามิน
ทายหรือเปล่า ทามินอ๋อ
คุยกับลูกก็ภาษาไทยบ้างเลย
อืม
ภาษาไทยได้ครับจริงๆได้ยินเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสไทยออกมาน่ารักมาก
เอออยากเจอ
พูดภาษาไทย
อืม
ภาษาไทยเก่งมาก ไม่อยากนอน <laughs> อยากออกไปข้างนอกอยากไปเที่ยวอีกอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยงกับพ่อเที่ยงกับพ่อ
หน้าเหมือนหน้าเหมือนคนเกาหลีคิดว่าหน้าเหมือนตอนนี้หน้าเหมือนคนเกาหลีแต่พูดภาษาไทยน่ารักมากอืม
คนเกาหลี จริงๆแล้วผมก็เห็นแต่รูป
อืม
คิดว่าเออ หน้าเห็นตาโตมาก
อืม
เดี๋ยวจะหน้าตาดีแน่นอนนะครับโอเคต่อไปก็จะกิน ไข่ลูกเขย
อ๋อครับ
โอเคไหมครับ
ลองดูครับลองดู
โอเคไข่ลูกเขยนี่เมนูนี้ก็ผมชอบมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วผมไม่ค่อยรู้จักเมนูนี้ก่อนแต่แฟนผมแนะนำให้กินเลยนะครับ
อืม
ดูสิครับหน้าตาโอ้โห คือผมแน่นอนว่าอันนี้ คนเกาหลีชอบแน่นอน
อืม
อันนี้อันนี้ก็เมนูใหม่หรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้เมนูใหม่ อันนี้ก็เมนูใหม่
อันนี้ยังไม่ออกนะครับ
ยังไม่ออก
เดี๋ยวทำเมนูอยู่ครับ
อืมคือร้านอาหารไทยในเกาหลีส่วนมากก็มีแต่เมนูเหมือนเหมือนกันเหมือนกันเลย ต้มยำกุ้งหรือส้มตำหรือข้าวผัดจริงแล้วอาหารไทยเยอะมากกว่านั้นเยอะมากจริงๆ
อืม
อืม
อาหารไทยแท้ๆ คนที่เคยอยู่ไทยนานก็ ยากก็มีบ้างแต่ว่าสำหรับผมอยู่อีสานสองปีขอนแก่นสองปี
อืม
ก็ครั้งแรกผมก็สัก หนึ่งสองเดือนยากมากก็ต้มยำกุ้งก็กินไม่ได้แต่ปุ๊บ
อืมอืมอืมไม่ได้
รสชาติปุ๊บเข้ามา เข้ามาแล้วซึมแล้วปุ๊บโอ้โห
ใช่ ถ้าคนไปมาไปเมืองไทยครั้งแรกส่วนใหญ่ก็กินไม่ได้
ครับได้ คนเกาหลีบอกว่า ชิมปุ๊บอ๋อเหมือนรสชาติกินยาอะไรอย่างนี้
อืม
รสชาติแปลกๆกินยาอะไรกินยาอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ผมก็เหมือนกันเลยครับครั้งแรกก็ผมกินไม่เป็นเลยนะครับคือเวลา ได้กลิ่น คือมันไม่ยากกิน มันกลิ่นมันแรงใช่ไหมครับแล้วกินคือโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวชองลองชิมดูก่อนชิมแล้วก็เฮ้ยทำไมเปรี้ยวจังคิดอย่างไร เพราะว่าคือรสชาติเปรี้ยวของไทยกับของเกาหลีไม่เหมือนกันเลยนะครับ
อืมต้มยำกุ้งผมคิดว่าสุขภาพดีมาจากมะนาวมะนาวที่ไทยโอ้โห
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อร่อย
อร่อย
ถูกสดมาก
ใช่ ใช่
ที่เกาหลีมะนาวไม่มีเลย
มันไม่มีมันเราไม่มี
ไม่ ปรุงไม่ได้เลย
อืม
ส้มตำนี้เป็นเหมาะสมกับเหล้าที่สุด
<laughs> อะไรก็กินเพราะมันกันเราอย่างเดียว
กินเหล้าปุ๊บส้มตำคำนึงกับไก่ย่าง
ไก่ย่างหรือว่าคอหมูย่าง
เออหมูปิ้งเออได้หมดเลย
ใช่ไก่
อืม
กุนเชียงหรือว่าเนมเนมเนมหมู
เนมเนมเนมเออกินอย่างนี้
เออ
อืม
ที่จริงแล้วตำถาดก็มีหลายแบบด้วยอันนี้เป็นตำตำถาดสไตล์แบบคือไทยแฟมิลี่
ใช่ครับ
ใช่
ที่ที่วัตถุดิบ
ใช่ครับ
ไทยอยู่ด้วย
อืม คิดถึงข้าวเหนียว
อืม อืม ข้าวเหนียวก็จริงๆเคยขายครับแต่ว่า
<laughs> เอาเหรอครับ
มัน บางวันก็ขายดี
อืม
บางวันก็ไม่ออกเสียดาย
อืม พี่ปิติชอบข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
ผมชอบข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวผมเหมือนกันผมก็ผมก็เหมือนกันเลยนะครับอันนี้เท่าไหร่ครับตำถาด
อันนี้ประมาณจะหมื่นเก้าป่ะหมื่นเก้าประมาณเออ
หมื่นเก้าหมื่นเก้าโหไม่ถึงสองหมื่นเลยนะครับ
มีกุ้งด้วยนะครับมีไส้กรอกอีสาน
ใช่มีกุ้งด้วย ดูสิอืม
แหนม
อืม แซ่บเลย
อ้าวหิวข้าวครับจริงๆ
อืม อืม
ภาษาอีสานเรียนมาบ้างไหมครับ
ว้าวได้อยู่ <laughs> ยังวะ
โมเป็นโมเป็นยังโด
<laughs> มาเป็นยังมาเป็นยัง
อืม
บะแมนบะแมน
อืม
แมน
อืมเซบิลีบอก
ใจเป็นดีใจเป็นไรเดอร์
เซฟหลาย
ใจเป็นอะไรผมเป็นเคยเกาหลีจ๋านะ
ๆอืมจริงๆผมอยู่ที่ขอนแก่นสองปี ประมาณหนึ่งปีมันไม่เข้าใจ
อืมใช่
เข้าใจยาก คนอีสานการคุยกันเขาไม่เข้าใจไม่ได้แต่เขาก็ขอให้ภาษากรุงเทพอย่างนี้คุยกับผมปุ๊บ
ภาษาอีสานมันยากอ่ะ ใช่ ใช่
แต่ รู้เรื่องภาษาอีสานแล้วก็โอ้โหตลกดีมาก
แต่พี่พลายไม่ใช่ภาคอีสานไม่ใช่คนอีสาน
อ๋อใช่ครับ
คนใต้
ใช่ครับใช่
แต่โตที่กรุงเทพ
อืม
แต่อย่างนั้นอะ ภาษาใต้ได้ไหมครับ
อ่าไม่ได้ครับภาษายังยังไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
เออ
พี่พลายพูดได้ไหมครับ
ได้ครับภาษา
ได้
ภาษาใต้ภาษาอีสานได้นิดหน่อยเออนิดหน่อย
ได้นิดหน่อยอ๋อเอาภาษาอีสานได้ด้วยเหรอครับ
ครับนิดหน่อยแม่เป็นคนอีสาน
อ๋อ คนอีสานอ๋อเข้าใจละ
อุดรธานี
อุดรธานีอ๋อ อืม
อ๋ออยากไปไทยครับอ๋อ
อืม นึกถึงภาคอีสานก็คิดว่า ส้มตำ เป็นอันดับแรกก่อน
ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้คือคนไทยก็ชอบกินอาหารเกาหลีมาก
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ บางคนบอกว่าเอออาหารอาหารเกาหลีที่ไทยก็ไม่เหมือนที่เกาหลีเลยพูดอย่างนี้ก็มีนะครับ
อืม
แต่ที่ที่ไทยก็ตอนนี้มีร้านอาหารเกาหลีก็เยอะ
ใช่ครับ
ใช่เยอะ
รอบนี้ไปมาแล้วก็โอ้เยอะ ชอบเหรอครับอาหารเกาหลีเดี๋ยวไปเจอที่อีกไทยดีกว่า <laughs> แม่แม่ผมเคยเปิดร้านอาหารเกาหลีที่เกาหลีเออเออ
ครับ อ๋อที่เกาหลีอาหารตามสั่งหรือว่าอ๋ออาหารตามสั่งอ๋อ
อาหารตามสั่งไทยทุกอย่างครับเนื้อย่างก็มีกิมจิจิเกะก็มีต้มกิมจิ
อ๋อ อืม อืม
ต้มเต้าหู้ต้มอะไรทุกอย่างมีอยากจะเรียนจากแม่แล้วก็อยากจะเปิดที่โน่นภรรยาก็อยากไปไทยอยู่แล้วตอนนี้
อืม <laughs> คิดถึงเมืองไทยแล้ว
อืม
ผมก็เหมือนกันคืออยากภา ภาษาไทยของผมก็อยากจะเก่งขึ้นมากกว่าเดิมแต่ ไม่รู้ว่าช่วงนี้คิดว่า ก็มันอยู่เหมือนเดิมเดิมเดิมอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้
ไม่เก่งอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่ ถ้าเปรียบเทียบคนก็ไม่อยากจะพูดเหมือนคนไทย
อืม
เหมือนคล่องใช่ไหมครับแต่มันไม่มัน เป็นไปไม่ได้คือเราไม่ใช่
นี่นี่อันนี้ดีกว่าครับภาษาไทยตอนนี้ผมคิดว่าพอแล้ว
ครับ
เข้าใจวัฒนธรรมไทย
อืม
เออร้อนประเทศไทยร้อนที่นี่ ร้อนก็มีหนาวก็มีเออ
อ่า
ภรรยาก็ฤดูหนาวก็ยังยาก
ยังไม่ไหว
เออไม่ไหวหนาวมากมันน้ำมูกออกตลอดอย่างนี้
อ้าวหนาวมาก อืม ครับ
สงสารเออ
ครับ
มันสมมติคนที่เรานะครับคนเกาหลีไปไทยมีแต่ร้อนอย่างเดียว
ใช่ร้อนอย่างเดียว
ไหวเปล่า
เออ
ไหวเปล่า
ผมนะครับผมคนที่ชอบอากาศร้อนนะครับผมพวกคนขี้หนาวแล้วก็ผมอยากอยู่เมืองไทยเพราะว่าอากาศด้วยแต่ครั้งเนี้ยตอนนี้หน้าร้อนนะครับที่ไทยนะครับ
ร้อนมาก
ร้อนมากๆเลยอ่ะบางคนบอกว่าประมาณสี่สิบกว่าองศาด้วย
ๆอืม
ก็ก่อนที่ไปก็ชอบอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่ครั้งเนี้ยไปมา ว้าวร้อนมากจริงๆร้อนมากๆเลยครับอยู่ที่ภาคอีสานใช่ไหมบ้านมันไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่มีแอร์ไม่มีแอร์เลยนะครับมีแต่พัดลมอย่างเดียวตอนแรกคิดว่าไม่เป็นไรก็อาบน้ำบ่อยๆแล้วก็เราจะเปิดพัดลมก็ช่วยได้อยู่
อืม
แต่ไม่ใช่ คือมันรู้สึกว่า ไม่มีแอร์ก็อยู่ไม่ได้คิดอย่างนี้นะครับ
ถ้าร้อนมากๆแก้ปัญหา
ครับ
ไปห้างครับ
ใช่ใช่แต่มันมันนอกไม่มีห้าง
เออ
ไม่มีห้างด้วยต้องไปเซเว่น
ตอนที่เกาหลีก็ยังไม่ค่อยมีระบบเครื่องแอร์
ใช่
ไปไหนธนาคาร
ธนาคารเมื่อก่อน
<laughs> เออธนาคารเออ
สมัยก่อน โอ้มาทำไมแล้วครับคือไม่มีอะไรทำที่มันมา
นั่งพักผ่อนที่ธนาคารแอร์เปิดเล็งๆอยู่แล้ว
นำมาที่ธนาคารใช่เออ
เออ
พี่ปิติบอกว่ารอบรอบสุดท้ายก็ไปภาคใต้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ภาคใต้ก็มา
เนี่ยภาคใต้ก็ร้อนร้อนด้วยใช่ร้อนด้วย
โอ้ย แต่ว่าชอบทะเลไทย
ทะเล สวยเออ
เออวิ่งเล่นน้ำเออ
เวียดนาม
แต่ว่า <laughs> กลับมาปุ๊บดำหมดเลยแดงหมดเลย
<laughs> ดำหมดเลย ได้หมดเลย
อืม
ผมก็ไปมาครั้งแป๊บเดียวก็ดำหมดเลยนะครับดำหน้าดำหมดเลยแล้วถ้าอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไทย อยากจะเป็นอันนี้สมมุตินะครับสมมุติอะถ้าอยากจะไทยอยากจะเป็นกระเทย
อ๋อ
ไหวไหมครับเนี่ยอันนี้เรื่องนี้อะเรื่องนี้ก็มีเยอะแยะนะครับที่ไทยก็เหมือนกันเลย มีพ่อแม่มีลูกอ่ะใช่ไหมครับอันนี้ผมก็เคยได้เลย สำหรับผมนะครับผมไม่ไหว
ครั้งแรกผมไม่ไหวเหมือนกันครับแต่คนที่สามก็เป็นลูกชาย
<laughs> เออ
ก็เลยไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
สู้มันชนะลูกได้เหรออ๋อผมคิดว่าไม่รู้นะครับอันนี้เออต้องเจอเรื่องจริงมันมาแล้ว
เออแล้วไม่รู้ว่า เรื่องจริง
ก็ว่ากันอีกทีนึง
ผมก็เหมือนกันเลยในความคิด มันยอมไม่ได้อ่ะมันไม่ไหวอ่ะแต่ ถ้าเกิดขึ้นจริงๆก็ต้องยอมต้องยอมแพ้ ต้องยอมแพ้
ครั้งแรกวัฒนธรรมไทย กระเทย
ครับ
รังเกียจมากสุดๆแต่ตอนนี้ไม่เป็นไร
เออ จริงๆแล้วผมก็ไม่เป็นไรนะครับตัวเนี้ย
ไม่เป็นไร
เพื่อนที่มีเป็นเกย์ก็มีเพื่อนที่มีเป็นกระเทยก็มี
เออเกย์กระเทย
ใช
ขยันก็อาจจะมากกว่า
่ ใช่
ดูมากกว่าทำงานก็เก่ง
เออเก่ง
มันหลายๆอย่างมากๆอะไรเออทุกอย่างโอเคมาก
ใช่ ใช่
แต่ ลูกชายถ้าอยากจะเป็นกระเทย ไม่อยากจะให้เป็นกระเทยเพราะ
การมองจากคนอื่นหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
คนอื่นแต่จริงๆนิสัยผมมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วแต่ว่า
เออ เออ
เขาผ่าตัด คิดลูกชายผ่าตัดคือศัลยกรรมอย่างเดียวก็มันไม่ชอบอยู่แล้วแล้วทำไมตัวเองต้องใช้มีดมาตัวเองอย่างนี้
อ๋อ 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 อ๋อ
ตัดตัดนู่นนี่นั่นตัดตัดตัดเย็บเย็บโอ้โห
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจ
แต่เขาชอบเขาทำยังไง
อ่า
เออผมคิดว่าทำยังไงไม่ได้อย่าเพิ่งคิด
<laughs> อย่าเพิ่งกินยังไม่เกิดขึ้นยังไม่อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดโอ้โหตอนนี้ยิ้มมากแล้วนะครับ
เออ
<laughs> กิน
อ๋อ
กินเยอะมากเลยโอ้โหวันนี้ผมมาร้านอาหารไทยที่แค่ข้างน้ำชื่อไทยแฟมิลี่นะครับสาขาสองเลยใช่ไหมครับพี่
ครับสาขาสองไทยแฟมิลี่นะครับ
เออ ใช่สาขาหนึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยโซลนะครับ
มามหาวิทยาลัยโซล
แล้ว ใช่ที่นี่ก็แค่ข้างน้ำเหมือนกันนะครับพังเบโดนะครับเอ่อถ้าคิดถึงอาหารไทยก็มาที่นี่ได้เลยหรือว่าคนไทยอยู่ในเกาหลีก็เอออยากกินอาหารไทยก็มาที่นี่ได้เลยนะครับถ้ามาที่นี่แล้วมีอะไรแนะนำไหมครับ
ที่นี่
คือ
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปที่สะพานพัมโพ
อ่าแม่น้ำผ่านตรงตรงนี้
ใช่ครับ จริงๆมีสะพานตรงจากก่อนนะครับแล้วก็ลงไปเดินไปได้นะครับ
อ๋อ กินไปแล้วก็เดินเดินไปได้ไหมครับ
ใช่ครับใช่เดินไปได้ครับ
เดินไปได้
สามสิบนาที
อ่า <laughs> สามนาทีคนไทยยังไม่แน่นอน
แต่รถเมล์นั่งไปก็ไม่ไม่เกินสิบนาทีมั้งครับเออ
ลงไม่ได้ ยังไงก็มาใกล้ๆกันจากตรงนี้จากที่นี่นะครับโอเคเลยไปได้เลยเมนู วันนี้ก็อร่อยหมดเลยนะครับมีมีสีอย่างตำถาดแล้วก็ไข่ลูกเขยแล้วเอ่อก๋วยจั๊บยวนแล้วเล้งแซ่บนะครับอันนี้เมนูที่กำลังคิดกันในเกาหลีแล้วนี่เมนูใหม่ด้วยนะครับไข่ลูกเขยกับตำถาด ที่จริงคือสาขาที่หนึ่งก็ไม่เคยเห็นเนี่ยแต่กำลังกำลังจะทำอยู่
ใช่ครับใช่ครับอย่าง ใช่ครับ
จะออกนะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คิดว่าไม่เกินหนึ่งหมื่นวอนนะครับ
ไม่เกินหนึ่งหมื่นวอน
อ่า
ถูกมาก
อ่า
โอ้ เฮ้ยทำไมขายถูกจังครับพี่
แพงก็ไม่กินแพงก็ไม่กินแพงก็ไม่กิน
<laughs> โอ้โหอันนี้ผมแนะนำนะครับโอ้โหถูกมากเลยอันเนี้ยไม่เกินหนึ่งหมื่นวอนโอ้โหราคานี้หาไม่หาไม่เจอแน่นอนนะครับเนี่ยในเกาหลีนะครับ
อ่า
ราคาไม่แพงเลยนะครับทุกคนมากินเลยมาทานได้นะครับแล้วที่นี่ก็เอ่อกลับบ้านได้
ครับกลับบ้านได้ครับ
แล้วก็สั่งแล้วก็ส่งที่อาหารส่งอาหารที่บ้านหรือเปล่าครับ
ครับอันนี้เตรียมอยู่ครับกำลังอืม
เตรียมอยู่
delivery กำลังมี
อ๋อที่นี่ก็ได้อยู่แต่แถวแถวแถวโดยเฉพาะแถวแถวนี้
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ชวนผมมากินเขาด้วยกันแล้วก็คุยกันพูดคุยกันสนทนาด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ปิตี้
อ่าครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากมากกว่านะครับ
เดี๋ยว ผมรอบหน้าผมอยากจะอยากจะเจอไตด้วย
เจอได้
อยากคุยกับไตเป็นภาษาไทย
เออ
นะครับ
ลิงลิงลิง
เออ <laughs> โอเคข้างหน้าพาไดมาด้วยนะครับพี่
<laughs> ฮะโอเคครับได้ครับ
โอเคครับคลิปของวันนี้ก็เรียบร้อยหมดเลยนะครับถ้าพอใจคลิปของวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ในกดไลค์ตัวกดติดตามในกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บบ๊ายบาย
And it's all that I am today.